สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลานะครับ มีรถสวยๆคุณภาพดีราคาถูกมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ นี่คันนี้นะครับนี่สูงเจิ้นเทินอยู่นี่นะครับ จอดเทเลอร์สูงเจิ้นเทินอีกแล้วนะครับ คันนี้นะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะน็อตไม่ติงคันนี้บอกเลยน็อตไม่ติงน็อตไม่ขยับสักตัวนะครับ คันนี้ก็คือนะครับเนี่ยจอดรออยู่ตรงนี้นะ Isuzu D-max All New นะครับตัว Hi-Lander นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ตัว Blue Power นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับตัวนี้ยกสูงโรงงานแคปเปิดได้ ราคาเบาๆ สามแสน กว่าบาท สามแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ มาเดี๋ยวจะพาชมเลยนะ งามคักอีหลีอีพออีแม่นะครับ งาม งามโพดงามโพเลยคันนี้นะครับ คันนี้นะรับประกันน็อตไม่ติงนะ บอกเลยนะครับว่าน็อตไม่ติงสักตัว สีสันรอบคันสวยงามนะครับ ใครนะครับที่ถูกโฉลกกับสีดำนะเนี่ยมาเลยเนี่ยคันนี้นะครับรถสีดำนะ งามอีหลีนะครับเนี่ย ยกสูงโรงงานแคปเปิดได้นะครับ หน้าหลังเดิมๆเลยนะ มาดูนะครับเนี่ยดูภาพรวมก่อนนะ สีสันรอบคันสวยงามนะ เนี่ยสีดำนี่ไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยเลยนะครับเนี่ยสวยมากสวยจริงๆคันนี้เครื่องช่วงล่างดีสุดๆนะครับเนี่ยนะครับใครนะครับที่เป็นสาวก D-Max นะมาเลยรีบมาจับจองคันนี้นะครับนะใครช้าอดแน่นอนนะครับเนี่ยมาดูเนี่ยฝากระโปรงเดิมนะครับ ไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิมนะครับ กระจังหน้าเดิม คือชิ้นส่วนเดิมทั้งคันสีสันสวยงามนะครับเนี่ย คันนี้ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันด้วยนะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว Blue Power ปี สองพันสิบแปด นะ ราคาเบาๆนะครับ ราคาเบาๆ ตัวนี้นะครับ ราคาท้องตลาดนะ อยู่ที่ สี่แสน กว่านะ ปี สองพันสิบแปด นะ อยู่ที่ สี่แสน กว่านะครับ แต่เราขายแค่ สามแสน กว่าบาท สามแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับเนี่ย ที่สำคัญได้รถมือเดียว มือเดียวป้ายแดง น็อตไม่ขยับสักตัวนะครับ สวยมากคันนี้นะครับ มาดูเนี่ย ดูภาพรวมก่อนนะนะนะครับ ใครนะครับที่เป็นสาวก D-Max นะกำลังหา D-Max นะครับ ตัว All New นะ ตัวนี้ได้ปีสูงด้วยออนะ ราคาเบาๆนะครับ ปีสูงแต่ราคาเบานะครับ รถของเรานะขายแพงไม่เป็นจริงๆอิหลีบ่ตัวกันนะครับ มานะครับ เดี๋ยวจะพาดูพาชมทีละส่วนนะครับ มาดูล้อดูยางก่อนนะ นี่มา ตัวนี้นะครับล้อแม็ก นี่เด้อล้อแม็กนะครับของศูนย์มาจากศูนย์อีซูซูเลยนะครับ ตัวนี้นะแม็กนะครับล้อแม็กยางนะครับ ขอบ สิบหก นะล้อแม็กนะครับยางขอบ สิบหก นะครับ สองสี่ห้าทับเจ็ดศูนย์ นะครับเนี่ยดูเนี่ยซูมตรงนี้หน่อยเนี่ยขนยางเนี่ยนะครับนี่ขนยางยังมีอยู่นะเออขนยางเนี่ยยังมีอยู่นะครับ ดอกยางอ่ะซูมหน่อยนะครับ ดอกยางนี่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ยดูดอกยางร่องยางประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าพอดียางยี่ห้อนี้ไม่บอกปีนะไม่บอกปีแต่ดอกยางประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยดูเลย ตัวนี้นะครับเป็นตัว Hi-Lander นะครับตัว Hi-Lander ยกสูงโรงงานนะครับ แคปเปิดได้เนี่ยดูสภาพนะ สวยมากงามอีหลีอีพออีแม่ข่อยนะครับงามโผดงามโพงามอุบาทอุพโล รถอย่างมางามขากงามแหน่เนี่ยเนี่ยนะเนี่ยบันดงบันไดมีให้พร้อมนะเนี่ยบันไดข้างมีให้พร้อมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะพาดูพาชมนะครับ สภาพภายในนี่ มาเบิ้งเด้อบาทนี่พูดนะนี่นะครับ เบิ้งเอานี่ไหมแคปเปิดได้นะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายเลยคันนี้นะเนี่ยมาดูภายในภายในอย่างงามโอ้งามกิ๊บเลยเนี่ยตัวบ่เป็นนะครับ ตัวไผบ่เป็นมาเบิ้งเอาบาทนี่มาเบิ้งน้ำกันเด้อบาทนี้เด้ออีพออีแม่ข่อยนะครับนั่น นี่ ดูเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับเบาะภายในเราหุ้มเบาะหนังให้อย่างดีเลยนะ ตัวเนี้ยตัวนี้ตัวนี้เป็นหนังเกรด A นะครับ หนังเกรด A เลยหุ้มให้อย่างดีนะครับ เบาะหนังสีดำสวยงามมาก สะอาดสวยงามเลยนะอ่ะดูพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยพวงมาลัยเดิมๆนะเนี่ยไม่ถลอกไม่ขาดนะเนี่ยดูเลยสภาพพวงมาลัยนะครับเดิมๆมาจากโรงงานตัวนี้ airbag คู่นะครับ airbag คู่เบรก เอ บี เอส นะเนี่ยเอาดูซูมเลขไมล์หน่อย เลขไมล์ไม่เยอะด้วยคันนี้เออนั่นนะครับ ตัวนี้เลขไมล์แสนห้านะ ถือว่าไม่เยอะนะ ถือว่าไม่เยอะก็ใช้งานปกตินะครับ เลขไมล์แสนห้าปี สองพันสิบแปด นะครับเนี่ยใช้งานปกติทั่วไปเลยนะอ่าสมมาพาควรนะครับ คอนโซลเดิมนะครับ คอนโซลเดิมอ่าแอร์หนาวเพลงเพราะนะครับ ตัวนี้ เนี่ยดูเลยตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ เกียร์ธรรมดาหก speed ได้เนี่ยอ่าพูดไหมได้ได้ตัวหกเกียร์เลยเด้อจ้ะเนี่ยนะครับ เกียร์ธรรมดาหก speed อ่าขับมันเลยนะเอามาดูแผงประตูนะครับ <coughs> นี่แผงประตูเดิมนะครับ แผงประตูเดิมนะ ตรงนี้ <coughs> ตรงนี้เราหุ้มหนังดำให้นะครับ ให้ match ให้ match กับเบาะนะเนี่ย ตรงนี้นะครับ ที่วางแขนเนี่ย ตรงนี้เราหุ้มเป็นหนังให้ด้วยนะ เนี่ย อย่างงามเลยนี่นะครับอีหลีเด้งามคักป้าถั่วเออโอ้ย งามโผดงามโพโอ้ยอีพออีแม่ <laughs> โอ้ยสะอ่อน <laughs> สะอ่อนรถนะครับนี่นี่เบาะห้องแคบนะครับ เป็นหนังนะพนักพิงเนี่ยของเดิมสะอาดสวยงามมากดูฝ้าเพดานเออฝ้าเพดานสวยสะอาดเออนี่นี่จุดขายอีกหนึ่งจุดนี่ดูเลยพลาสติกเนี่ยนะครับ สองฝั่งสองข้างเลยนะพลาสติกยังไม่ได้แกะด้วยนี่เบื้องเอานั่นไหมนี่นะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติได้นั่นนะครับ ไฟนี่เปิดใช้งานได้ปกติเลย ระบบไฟฟ้านะเนี่ยแผ่นพลาสติกยังไม่ได้แกะนะครับเอามาดูน็อต นะครับเนี่ยน็อตไม่ติงเป็นยังไงมาดูกันนะอ่ะนี่มาดู เบื้องเอาเดอร์นั่นนะครับเนี่ยน็อตแต่ละตัวนับเลยหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับน็อตกี่ตัวดูให้ครบทุกตัวเลยนะเนี่ยน็อตบอติงอีหลีอีพออีแม่ไข่เนี่ยสัญลักษณ์นะครับเนี่ยโลโก้ดูตรงนี้อ่าเห็นไหมนี่นะครับอ่าเนี่ยยังมีอยู่ของเดิมโรงงานนะเนี่ยนะครับเนี่ยไม่เคยถอดไม่เคยแกะดูเลยบนล่างนะครับน็อตแต่ละตัวดูเลยน็อตน็อตมีกี่ตัวให้เราดูเลยนะเนี่ยดูแบบนี้สบายใจได้อะดูตรงนี้เนี่ยจุดเล็กๆน้อยๆนะครับเราจะพาดูพาชมเบิ้งเอาเด้อนั่น สีแต้มด้วยนี่นี่สีแต้มมาจากโรงงานนะเนี่ยครับเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะทุกจุดเลยเนี่ยเบิ้งเอานั่นนี่หัวน็อตนะเบิ้งได้นั่น นี่เราพาดูอย่างนี้นะครับ รายละเอียดของรถเราพาดูพาชมแบบนี้นะอ่ะต่อไปนะครับ ขอบประตูนะครับเนี่ย แกะเนี่ยพูดอ่ะขี่ฝุ่นขี่ไงยังมีของนะครับ มากับรถเลยได้เนี่ยเออเพราะว่าไม่เคยแกะเลยนะเออเบิ้งเอานี่นะครับ เม็ดอาร์คนะเบิ้งด้วยนี่พูดไหมนะครับเม็ดอาร์คเดิมครบทุกเม็ดเลยนะครับรอยเว้ารอยบากอยู่ของเดิมเนี่ยอ๋อเดิมอีหลีได้รถคันนี้พูดไหมเดิมกิฟนะครับเนี่ยเออเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดของเดิมโรงงานนะครับเนี่ยคันนี้รับประกันเลยน็อตบติงนะครับน็อตบติงจักโตอีหลีนี่อ้าวผู้ช่วยมาซูมตรงนี้หน่อยนะครับน็อตแก้มไปโทษเนี่ยนะเบิ้งเอาด้วยนั่นนี่นะครับน็อตแก้มขวาเนี่ยบ่ติงบ่ขยับได้อีหลีเด้อนั่นเดิมกิฟครับท่านเนี่ยเดิมกิฟนะครับ อาจจะสงสัยกิฟคือใครนะ <laughs> เออกิฟเป็นคำเป็นคำอุทานนะเออ <laughs> แต่เดิมคันนี้รับประกันความเดิมนะครับ เอามาดูชิ้นส่วนต่อไปส่วนต่อไปเนี่ยนะครับรถกระบะนะดูเอานี่เม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์ครอยเย็บตะเข็บต่างๆ ของเดิมด้วยนี่เออนะครับเนี่ยอยู่เดิมครบนะครับกระบะเนี่ยไม่เคยแกะไม่เคยถอดแน่นอนนะครับ รับประกันได้เลยดูแชทซีหน่อยครับเนี่ยแชทซีดูดูด้านหลังจะเห็นชัดนะเนี่ยดูเอาพูดไหมดำคือมือไหมป้าโธ่พูดนะเออเบื้องเอาพูดนะนะครับพูดนะแชทซีเดิมสวยนะครับ ไม่มีผุไม่มีก่อนไม่มีแป้วไม่มีแมงเลย เบื้องเอาเด้อเนี่ยเอามุดดูใต้ท้องอีกนะเออมุดดูใต้ท้องนะครับ นี่ดูรถกับเราต้องดูแบบนี้นะครับ ดูทุกซอกทุกมุมทุกหลืบทุกแก่อีหลีเด้นั่นพูดไหมพูดนะนะครับแชทซีเดิมสวยนะครับ เดิมเนี่ยบ่มีแป้วบ่มีแมงนะครับเนี่ยเบื้องเอาเด้อแชทซีนะเออสวยมากคันนี้สวยนะ ได้สวยได้รถสวยรถเดิมนะครับน็อตไม่ขยับมือเดียวป้ายแดงนะ <coughs> อ่ะโทษทีนะครับเนี่ยเนี่ยสีสันบางๆนะครับคันนี้รถสีดำเราแจ้งนิดนึงนะคันนี้เราเก็บสีให้เรียบร้อยเพราะว่าเป็นรถสีดำนะครับ เราแจ้งเลยว่าเราเก็บสีให้ แต่ว่าแค่เก็บสีให้สวยงามนะครับ เป็นรอยริ้วรอยขูดขีดนิดๆหน่อยๆนะอ่ะมาเนี่ยฝาท้ายนะครับเนี่ยฝาท้ายสวยงามนะฝาฝาท้ายนะ Isuzu D-Max All New นะครับ ตัว Hi-Lander เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ปี สองพันสิบแปด ได้นี่เด้ออ่านี่ตัวนี้นะครับมีออปชั่นเสริม roll bar กระบะนะ roll bar กระบะอ่ะมา มาดูฝาท้ายนะครับ มาดูเนี่ยแม็กไลเนอร์มีให้พร้อมนะครับแม็กไลเนอร์มีพร้อมอ่ะดูกระบะฝั่งซ้ายนี่นะครับ ส่วนต่างๆ ส่วนไหนที่สำคัญเราจะพาดูพาชมแบบนี้นะเนี่ยมาดูเลยเนี่ยเม็ดอาร์คนะครับเนี่ยดูเลยเม็ดอาร์คแต่ละจุดแต่ละเม็ดนะครับน็อตแต่ละตัวนะไม่ขยับไม่ถอดไม่ตีงคิงเลยยูอิงติงอีหลีนะเออเนี่ยรถเดิมต้องอยู่แบบนี้นะครับรถสภาพเดิมๆต้องอยู่แบบนี้ต้องมีนะเนี่ยเม็ดอาร์คนะครับดูเลยเม็ดอาร์คน็อตแต่ละจุดแต่ละตัวนะเนี่ยบ่ขยับบ่ตีงคิงอีหลีครับเนี่ยอ่ะมาดูพื้นลอนกระบะนะนี่เปิดง่ายให้เบิ้งสิเด้อพวดอ่ะป้าโถนะ <laughs> โอ้ยคือพื้นกระบะสวยนะสวยเดิมนะครับไม่มีผุไม่มีก่อนเป็นร่องอุดหลุดอุดหลุดนะครับร่องเดิมๆนะครับตะเข็บเดิมอ้าโถ งามอีหลีอ่ะมุดดูใต้ท้องด้วยครับ งามคักงามแน่รถคันนี้ปาดโถนะเออใครได้คันนี้ไปนะโคตรคุ้มนะคุ้มมากคุ้มสุดๆดีกว่านะเนี่ยยางอะไหล่มีให้พร้อมนะครับช่วงล่างแชสซีเดิมสวยดำคือมือนะครับโอ้ยสะอ่อนได้บานเนี่ยสะอ่อนรถนะครับอ่าดูเลยดูรายละเอียดรอบคันนะครับเดี๋ยวเราเปิดประตูฝั่งนี้รับแสงหน่อยเออเริ่ม คึมๆนะครับอ่ะมาดูกันต่อนะนี่นะครับรถของเราสีสันรอบคันสวยงามนะครับเนี่ยเนี่ยรถสีดำนะครับใครใครหาสีดำอยู่นะได้คันนี้ไปรับรองเลยไม่ผิดหวังคุ้มค่ากับเงินทุกบาทแน่นอนเนี่ยมาดูอ่ะกระบะนะครับกระบะดูสองฝั่งเด้อนี่เบื้องเอานี่นะครับ เนี่ยฝั่งซ้ายฝั่งขวานะดูเลยเนี่ยส่องเข้าไปนะครับจะมีเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คอยู่เลี้ยงกันซาบลาบอยู่นี่เด้อของเดิมมาจากโรงงานตะเข็บรอยเย็บอยู่ของเดิมนะครับ รับประกันความเดิมคันนี้นะเครื่องช่วงล่างดีมากภายในสวยนะ นี่อ่ะมาดูฝั่งนี้ฝั่งซ้าย เบิ้งเอาเด้อพุ่นนะบุญไหมป้าโทนี่เบิ้งเนี่ยนะครับเบาะนะเบาะหนังสีดำสวยงามสะอาดมากคอนโซลนี่ดูนะคอนโซลเดิมนะครับเนี่ย airbag คู่ตัวนี้เนี่ย book service ก็มียังมีอยู่เนี่ยมือเดียวป้ายแดงด้วยเนี่ยพุ่นนะนี่เบิ้งเอาเด้อนี่พุ่นเลี่ยมบักไงเพอเลยอยู่นะ <laughs> นี่นะครับของเดิมโรงงานนะมาจากโรงงานด้วยเนี่ยพุ่นไหม นี่อยู่ครบเลยนะเบิ้งเอาเด้อนั่นพุ่นพุ่น นี่มีครบทุกอย่างเลยนะครับเนี่ย book service นะครับเนี่ยของมากับรถเลยนะครับสบายใจหายห่วงได้นะครับคันนี้นะรถมือเดียวป้ายแดงนะครับอืมน็อตไม่ขยับเครื่องช่วงล่างดีรถพร้อมใช้งานนะเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะคันนี้นะครับเออซื้อไปใช้งานได้เลยนะเออ จ่ายเงินสดนะครับรับรถรับเล่มรับเอกสารไปได้เลยนะนี่ดูอ่ะดูแผงประตูอ่ะดูแผงประตูก่อนฝั่งนี้นะครับเนี่ย เนี่ยแผงประตูเดิมนะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเนี่ยที่วางแขนเราหุ้มหนังให้อย่างดีนะครับที่วางแขนเนี่ยกับเบาะนะครับให้แมทกันนะเราหุ้มหนังให้สวยงามมากนะครับอ่ะมาต่อไป นี่ดูทั้งสองฝั่งนะประตูรถมีกี่บานแกะดูเลยนะครับสมาชิกของเราแกะดูเลยอันนี้เนี่ยฝุ่นเบิ้งเอาเด้อฝุ่นเนี่ยนะครับฝุ่นเดิมมากับรถจริงๆนะเดิมไม่เดิมดูเอาเนี่ย <laughs> นะครับเนี่ยเม็ดอาร์คนะครับเลี้ยงกันไส้ไล่อยู่เลี้ยงกันซาบลาบอยู่นี่ปานโอ้พุ่นไหมเดิมอีหลีนะครับเดิมอีหลีอีหลอเนี่ยพูดเนี่ยบ่ตัวกันนะครับอีหลีสีบ่ตัวอีหลอด้วยครับเด้อ <laughs> เอออ่าดูนะดูน็อตเนี่ยน็อตแก้มซ้ายนะครับนั่นบ่ติ่งคิงอีหลีเด้อนั่นอ่าเห็นไหมซูมซูมน็อตนิดนึงอ่านี่นะครับนั่นน็อตแก้มซ้ายนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาไม่ขยับนะ น็อตนี่ไม่ไม่ขยับสักตัวคันนี้รับประกันเลยโอ้ นะครับใครชอบรถเดิมหารถเดิมอยู่นะครับคันนี้เลยแนะนำนะจริงๆอีหลีอ่ะนี่มาดูน็อตเนี่ย เนี่ยน็อตประตูแคปนะครับเนี่ยแต่ละตัวดูเลยเนี่ยเบิ้งเอานั่นนะครับน็อตแต่ละตัวริมบ่ติงคิงบ่ถอดนะครับนะบนล่างดูเลยพุ่นนะเนี่ยนะครับคาบอะไรอยู่เดิมๆเลยนะเดิมมาจากโรงงานยังไงอย่างนั้นเลยนะครับเนี่ยน็อตนะ นะครับน็อตนี่สำคัญนะทำไมทำไมผมต้องถึง พาสมาชิกเราดูน็อตนะครับดูน็อตเพราะอะไรนะดูน็อตเพราะว่าน็อตถ้ามีการถอดแสดงว่ามีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะอ่ะ มุดดูใต้ท้องนะครับแชสซีแชสซีสองฝั่งนะครับเนี่ย เออนี่นั่นนะครับแชสซีเดิมสวยไม่มีแป้วไม่มีแมงแน่นอนรับประกันไม่มีน้ำท่วมนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะพาชมอ่ะมาเลยนี่ตรงนี้หน่อยภาษีนะครับ ตัวนี้นะครับภาษีอ่าภาษีธันวานะ เดือนธันวานะครับธันวาหกหกนะอ่ายังใช้ได้อีกถึงสิ้นปีเลยหลังคา อ่ะยกหน่อยนะครับ นั่นนะครับหลังคาเดิมๆนะครับนี่ขอบตะเข็บอะไรเดิมนะเดิมมากคันนี้ได้เดิมนะครับเนี่ยมีไฟ daylight ด้วยนี่นี่นะครับนี่ไฟ daylight มาจากโรงงานมีให้พร้อมเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาพาดูพาชมห้องเครื่องนะครับแล้วก็จะติดเครื่องให้ฟังเสียงนะพูดนะโอ้ดีดดองดองนะครับเออ ฝากระโปรงดีดดองดองนะครับสบายใจหายห่วงได้นะสภาพนี้อ่ะ มา มาดูสภาพห้องเครื่องเลยว่า นะครับรถเดิมรถน็อตไม่ติงเป็นยังไงนะครับบางคนไม่เข้าใจต้องขออภัยนะครับน็อตไม่ติงคือน็อตไม่ขยับนะครับน็อตไม่ขยับนะอ่ะนะครับส่วนแรกที่ต้องดูเลยนะคานหน้านะครับเปิดฝากระโปรงขึ้นมานี่ดูเลยคานหน้านะดูนะเนี่ยนะครับคานหน้าเดิมๆนะเนี่ยเดิมๆดูยังไงนะครับดูน็อตเนี่ยดู ดูน็อตแต่ละตัวนะครับเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดแต่ละจุดนะเนี่ยดูเลยเอาไล่ตามเลยครับเนี่ย หมุดดุมตะเข็บต่างๆนะครับเนี่ย เนี่ยหม้อน้ำนะครับฟองน้ำเนี่ยของเดิมนะครับไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยถอดนะเนี่ยฟองน้ำยังมีอยู่ฟองน้ำหม้อน้ำนะครับของ Isuzu จะเป็นฟองน้ำด้านหน้านะของโตโยต้าจะมีฟองน้ำด้านข้างสังเกตง่ายๆนะเออเนี่ยคานหน้านะครับ คานหน้าเดิมเนี่ยน็อตแต่ละตัวไม่ขยับไม่ถอดนะเนี่ยดูเอาเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดนะครับเอามาดูเพจเนี่ย ตัวนี้นะครับเนี่ยเพจนะ เพจเดิมนะครับเนี่ยอาจจะมีเลือนลางนิดนึงนะเนี่ยเนี่ยสีชมพูยังยังมีหลงเหลืออาจจะมีเลือนลางนิดนึงนะครับอ่ารูปดูปลายด้านล่างเรียบเนียนมือนะครับเพจเดิมนะครับเนี่ยอ่าดูแก้ม แก้มซ้ายน็อตไม่ถอดน็อตไม่ขยับน็อตไม่ติงเนี่ยดูเอาเนี่ยดูน็อตฝากระโปรงนะครับเนี่ยสภาพแบบนี้คือน็อตไม่ติงเด้อนี่เด้อนี่น็อตบ่ติงคือแบบนี้นะครับน็อตไม่ติงน็อตไม่ขยับยูอิงติ้งนะครับอ่าฝากระโปรงเดิมแน่นอนรับประกันเลยนะนี่ตะเข็บรอยเย็บต่างๆนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับเนี่ยสติกเกอร์อยู่ครบเม็ดอาร์คอยู่ครบเนี่ยลูกศรนะครับเนี่ย โอ้ยเดิมอีหลีคันนี่รับประกันนะครับรับประกันความเดิมแผ่นกันความร้อนของเดิมนะครับเนี่ยอ่าดู เนี่ยน็อตฝากระโปรงฝั่งขวาเดิมไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับแก้มขวานะอ่าแก้มขวาเดิมนะครับเบิ้งเอาพูดไหม ซุ้มซอกเดิมนะครับเออ อ่าไล่แก้มให้หน่อยครับแก้มด้านขวาเดิมอ่าดูแล้วก็ดูเครื่องนะครับเนี่ยมาดู อ่าซูมตรงนี้หน่อยนะครับซูมด้านข้าง ดูนะสีแต้มนะครับเนี่ยอ่าดูเนี่ย แบบนี้นะครับดูเลยสีแต้มเนี่ยแต่ละจุดนะครับแต่ละจุดยังอยู่ครบทุกสีทุกชิ้นทุกรอยนะครับสีนะนี่มานะครับอ่ะเนี่ยมาดูฝั่งนี้นะครับนี่ฝั่งนี้จะมีสีแต้มเยอะหน่อยนะจะเห็นชัดนะครับเนี่ย เครื่องแห้งนะครับเครื่องแห้งไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยเนี่ยดูสีแต้มแต่ละแต่ละจุดนะอยู่ครบเลยของเดิมโรงงานนะครับอ่าตัวนี้นะครับตัวนี้เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็นตัวเครื่อง ดี ดี ไอ นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะสบายใจหายห่วงได้นะครับอ่าต่อไป อ่ะนะครับนี่นะเดี๋ยวต่อไปนี่นะครับเราติดเครื่องให้ฟังเสียงแล้วนะมาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะครับ นี่มาดู มาดูสภาพเครื่องยนต์นะครับนี่ติดเครื่อง นะนี่เสียงเครื่องแน่นๆเลยนะเครื่องเงียบแน่นๆเลยไม่มีสั่นไม่มีโยกนะครับเนี่ยดูนะครับเนี่ยติดเครื่องแล้วนะเนี่ยตัวนี้นะครับย้ำอีกทีนะ อ่าตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า นะครับอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเป็นเครื่อง ดี ดี ไอ นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับมาดู อ่ามาดูส่วนนี้เนี่ยนะครับเนี่ยเสียงเครื่องเงียบมากวิธีนะครับตรวจสอบเบื้องต้นนะนี่ดึงดูตรงตรงนี้เนี่ยแส้นะครับเนี่ยตรวจสอบเบื้องต้นเครื่องยนต์นะครับเนี่ยแส้นะครับไม่มีควันไม่มีไอแน่นอนนะครับสบายใจหายห่วงเอามือเอานิ้วอังดูแบบนี้นะนี่นะครับอังดูเนี่ยนะนั่นคราบน้ำมันไม่มีอันนี้อันนี้รอยเลอะตรงแส้นะ <laughs> ไม่ต้องตกใจนะครับนี่แต่น้ำมันไม่มีกระเด็นขึ้นมานะครับไม่มีฟงน้ำมันไม่มีฟงเด้อนี่เด้อนะครับเครื่องดีนะครับเครื่องช่วงล่างดีนะครับเครื่องแน่นๆเลยนะครับสบายใจหายห่วงนะนี่อ่ะมา ติดฝากระโปรงก่อนอันนี้เราติดเครื่องไว้เลยนะติดเครื่องไว้นะเครื่องเงียบมากจริงๆนะครับเครื่องดีนะครับเครื่องดีเครื่องช่วงล่างดีรถพร้อมใช้งานนะครับมาอ่ะ นะครับนี่นะครับนี่เป็นสภาพของรถคันนี้นะครับย้ำกันอีกครั้งนะนะครับ Isuzu D-max All New ตัว Hi-lander นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบแปด นะครับยกสูงโรงงานแคปเปิดได้ราคา สามแสน กว่าบาท สามแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับใครนะครับที่ดูแล้วชอบนะครับโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 นะครับย้ำอีกครั้งนะ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 นะครับหรือใครนะครับสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลยร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วยนะครับแยกเคียมห้วยทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ